สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับเอาละวันนี้เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ไทยนะพี่น้องทุกคนคงจะจำกันได้ดีสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ซึ่งเหรียญ10 บาท เขาจะแฝง หรือว่า เหรียญ10 บาทหรือเหรียญปีพศไหนนะครับเขาจะแฝงไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆเนาะ ในปีพศนั้นๆนะครับดังนั้นเหรียญที่เราเก็บสะสม พร้อม ไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆนะครับในประวัติศาสตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องเลวเรื่องอะไรก็ตามเนาะพี่น้อง เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้ เหตุการณ์แรกนะครับเมื่อวันที่ 4 มกราคม นะครับพี่น้องทางภาคใต้ก็คงจะจำกันได้ดีนะครับคนร้ายเผาโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส 20 แห่งรวม 11 อำเภอนะครับ วันที่ 4 มกราเนาะยังบุกเข้าไปยึดค่ายร5,000 พัฒนาที่ 4 ค่ายเปลงอำเภอเจาะไอร้องนั่นเอง นะครับและก็ยิงทหารทิ้ง 4 นายยึดอาวุธกว่า 100 กระบอกนะครับ นั่นคือวันที่ 4 ส่วนวันที่ 5 กระทรวงสาธารณสุขรายงานว่าเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บ มากถึง 42,000 คน นะครับพี่น้องเทศกาลปีใหม่เนาะมีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับพี่น้องแล้วก็บาดเจ็บเยอะแยะมากมาย